หลายคนนะครับมักที่จะชอบจะว่าเปรียบเทียบชีวิตเรากับคนอื่นๆนะครับ โดยเปรียบเทียบว่าคนนั้นดี คนนี้ดีมีอะไรบ้างนะครับ มันดูแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนกับมันเจ๋งกว่าเราถูกไหมฮะ ทุกคนครับ วิธีการนี้นะฮะ อาจจะคิดแบบนี้แล้วมันทำให้เราเนี่ยเศร้าหรือเปล่า เซ็งหรือเปล่า ท้อหรือเปล่า ทุกข์หรือเปล่านะครับ ดังนั้นคนที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ จะต้องมีวิธีการเหล่านี้ครับ ในการที่จะจัดการเรื่องเหล่านี้ครับ เลิกเปรียบเทียบเรากับคนอื่นครับ หนึ่งเลยนะ เลิกเปรียบเทียบเรากับคนอื่น เพราะว่าชีวิตมันไม่มองว่าใครความเป็นจริงแล้วนะครับ มันอาจจะดูว่าใครเนี่ยวิ่งเร็วกว่ากันในการที่จะเข้าเส้นชัย ในการที่จะเข้าหาความสำเร็จเท่าวิ่งร้อยเมตร แต่ทุกคนครับชีวิตเรามันมีมากกว่านั้นครับ ชีวิตมันเป็นการวิ่งไปเรื่อยๆ ที่มีวันหยุดครับ เพราะเป้าหมายคนไม่เหมือนกัน เป้าหมายเราแบบหนึ่ง เป้าหมายคนอื่นแบบหนึ่ง ดังนั้นเราเปรียบเทียบกันได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับ ตั้งเป้าหมายและมองหาความสำเร็จของตัวเอง ตั้งเป้าครับ ในแต่ละช่วงชีวิต ตั้งเป้าหมายของตัวเองครับ เพราะว่านั่นแหละครับ คือ milestone ที่ทำให้เราเดินไปในสิ่งสิ่งนั้น เลิกฟังสิ่งที่มันทำให้ตัวเองแย่ๆครับ เลิกคิดว่าตัวเองแย่ๆครับ เพราะว่าไม่มีใครที่จะทำร้ายเราได้นอกจากตัวเราเอง ตัวเราเองเป็นคนที่เห็นคุณค่าของเรามากที่สุด ดังนั้น อย่าทำร้ายตัวเองด้วยคำพูดของอื่นแล้วเก็บเอามาคิดจนเราพัง ไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ Keep ต้น milestone มีใจที่มุ่งมั่นอดทนและทุ่มเทไปกับมันนะครับ นั่นครับคือสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้นะครับ ดังนั้นต้องใจที่มุ่งมั่นอดทนและทุ่มเทนะครับ ไม่ผมเชื่อครับว่าทุกคนเนี่ยจะต้องเจอเรื่องราวที่มันยุ่งยากทำร้ายจิตใจที่ต้องการพลังจำนวนมากนะครับ สิ่งนี้คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้มีคือมีพลังแห่งสติครับ พลังแห่งสติในการควบคุมวิธีการคิดควบคุมทุกอย่างและสร้าง energy ให้ตัวเองนะครับ มองหากัลยาณมิตรครับที่แท้จริง คนจำนวนมากอาจจะมองเราแบบนึง แต่กัลยาณมิตรที่แท้จริงจะช่วยทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จได้ ดังคำที่พูดว่าคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล หาคนนั้นให้เจอครับนะครับ และนี่ครับสิ่งในการที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ในชีวิตครับผม สวัสดีครับ